ดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คริส
อาจารย์คริส <laughs> ค่ะ
เป็นไงบ้างบทบาทใหม่
ก็จริงๆขอบคุณม.รังสิตมากค่ะที่ มาคุยกันแล้วก็ถามว่าอยากจะทำคอร์สแบบนี้คริสสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆคริส ดีใจมากนะคะ คือหลังจากที่เราเหมือนแบบผ่านเวลามาแล้วแล้วเราไปออกรายการ YouTube หลายๆรายการอะไรอย่างเงี้ยคริสได้ยิน มีคนมาบอกเหมือนกันว่าได้ฟังรายการนี้แล้วนะ แล้วก็เอาประสบการณ์ของคริสอะไป ปรับใช้กับของเขาอะไรอย่างเงี้ย พอมหาวิทยาลัยรังสิตเขามาชวนอ่ะคริสก็นั่งคิดอยู่ว่าคริสจะมีอะไรจะให้น้องๆได้บ้าง อันนี้เป็นคอร์สของนักเรียนปีหนึ่งอะค่ะคริสก็คิดว่าคริสมีเรื่องที่อยากจะแชร์ แล้วก็อยากจะได้เรื่องจากพวกน้องเขาด้วย แล้วก็ ดูว่าวิธีคิดของเขากับของเราเป็นยังไง แล้วลองมาบวกลบคูณหารกัน เพื่อที่จะใช้ชีวิตที่ดีที่สุดที่มีความสุขที่สุดในโลกปัจจุบันที่ มันไม่ได้น่ารักกับเราทุกวันนะคะ
ในแง่มุมที่เราจะมาสอนอะมันมีเรื่องฮิวใจไหนเป็นพิเศษไหมที่เราอยากแบบเน้นหนักให้น้องๆเลยอย่างนี้
จริงๆต้องเป็นรวมๆค่ะพี่ เพราะว่าเรื่องคือนักเรียนมาจากหลายๆที่มาจากคนละภูมิภาคคนละจังหวัด พ่อแม่เลี้ยงมาไม่เหมือนกันมีพี่น้องหรือเปล่า อันนี้ค่ะคือก็เลยต้องมาพูดรวมๆแต่ก็จะมีเรื่องของความรักแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็นเรื่องใหญ่สำหรับ วัยของปีหนึ่งเนาะเรื่องของการเข้าสังคม เรื่องของเพื่อน เรื่องของโซเชียล หนูช่วยอะไรบ้างได้ไหมคะ
เอาเลยเอาเลยพี่เอาเลย
<laughs> หนูช่วยอะไรพี่ได้บ้างไหมคะ
พูดต่อเลยพูดต่อเลย
เอาเลยจ้าเลยจ้า
อ๋อ
เอาแล้วจ้า
โอเคจ้ะ
พูดเลยค่ะอาจารย์ต่อค่ะ
ค่ะ ก็อาจารย์ก็เลยคิดว่า <laughs> ไม่ใช่ก็นั่นแหละค่ะก็จะมีหลายอย่างค่ะก็มันจะเป็นนั่นแหละอย่างเรื่องความรักเรื่องสังคมเรื่อง โซเชียลเรื่อง มันจะมีตอนหนึ่งที่คริสตั้งชื่อไว้ว่าประสบความสำเร็จเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออีกตอนหนึ่งเรียกว่า toxic relationship คืออะไร บางคน รู้สึกว่าเราเปย์แฟนเราอ่ะเราไม่ได้รู้สึกว่า toxic แต่บางคนรู้สึกว่าเราเปย์แฟนเราเราต้องทำสิ่งนั้นหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ความคิดอะค่ะก็
รู้สึกไงครับว่าคำว่าเป็นอาจารย์ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ดีใจพี่ ดีใจค่ะคือคำว่าอาจารย์ มันต้อง คือเหมือนเขาต้องให้เกียรติเราในการว่าเราแบบ มีความคิดหรืออะไรที่คนอื่นจะสามารถเรียกเราว่าคุณครูหรืออาจารย์นะคุณว่าอันนี้เป็นการให้เกียรติอย่างมากเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
เริ่มเมื่อไหร่
น่าสนุกค่ะพี่เพราะจริงๆคริสคงไม่ได้สอนแบบโอ้โหแบบว่าเปิด PowerPoint หรืออะไรอย่างนี้หรอกคริสก็คงสอนเหมือนเป็นการพูดคุยแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเป็นห้องปิดอ่ะแล้วพูดคุยกันแค่2คนอ่ะ มันก็เป็นเรื่องนึงใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยคริสต้องพยายามทำเหมือนคริสคุยกับคน200คนในทีเดียวทุกๆอาทิตย์เนี้ยค่ะคริสก็ตื่นเต้นแล้วก็เป็นเกียรติมาก
เริ่มเมื่อไหร่นะ
มิถุนายนค่ะ
อันนี้แค่ปีหนึ่งปีเดียวเหรอ
อันนี้ปีหนึ่งปีเดียวค่ะค่ะ
เตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
จริงๆ คือตามหัวข้อที่คริส list ไว้ให้ทางมหาวิทยาลัยไปแล้วนะคะ หัวข้อเหล่านั้นนะเป็นหัวข้อที่คริสมีเรื่องจะพูดจะแชร์จะเล่าให้ฟังว่าเคยแก้ไขยังไงแต่ว่าก็อยากฟังการแก้ไขของน้องๆเหมือนกันเพื่อที่จะมาปรับใช้กับตัวเองด้วยเราเอามาผสมกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งก็เป็นประสบการณ์ชีวิตค่ะ
จริงๆมันยากไหมเพราะเราก็เคยเป็นครูสอนเต้นมาก่อนแล้วเราก็มาเป็นครูสอนหนังสือ
ไม่ยากนะพี่ติคือไม่รู้ยัง เดี๋ยวหลังมิถุนาถ้าเรามีโอกาสเจอกันอีกถามหนูอีกรอบได้ไหมคะพี่ติตอนนี้ไม่กล้าพูดว่าแบบไม่ยากเลยทำได้สบายมากแต่ตอนนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจค่ะค่ะ
คริสน่าจะเป็นครูที่
ในเรื่อง
ดุหรือว่าใจดีหรือยังไง
ดูอยู่แล้วพี่ <laughs> ไม่คือเราคริส เนียบนิดนึงค่ะด้วยนิสัยค่ะคือเนียบแล้วก็แบบ strict นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าดุอ่ะ หมายความว่า ไม่มาก็ได้ไม่ได้บังคับแต่ว่าพี่ก็ต้องเขียนว่าน้องไม่มานะเพราะว่าพี่ต้องส่งรายชื่อเหมือนกันแต่ตัวคริสจะไม่ว่า
เอาไม่ผ่าน
แล้วแต่น้องเลยเลือกเองอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างลุคอะคือต้องเปลี่ยนลุคด้วยไหมด้วยความที่
ไม่เปลี่ยนค่ะ <laughs> น้องๆเขามีอินเทอร์เน็ตพี่เขาเห็นอยู่แล้ว <laughs> เปลี่ยนไม่ได้ค่ะอาจจะใส่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนมาหรืออะไรใดๆค่ะแต่
จริงเหรอ
ทำไมอะ วิมหาลัยเขาสบายๆค่ะใส่อะไรมาก็ได้แค่อย่าใส่ชุดว่ายน้ำมาสอนก็พอมั้งถูกไหม
เออ
ค่ะ
แต่เราต้องวางมาตรการเป็นอาจารย์ต้องแบบต้องมีนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออเพราะว่าเขาพูดถึง
เขาเห็นหมดแล้วมั้งพี่ว่าโกะยังไง <laughs> ว่าอะไรยังไง
มันอาจจะต้องทำให้เด็กเราแบบเคารพเรา
แรงเหมือนกันนะ <laughs> คริสว่าน้องๆเขาน่าจะเห็นตัวตน ที่จริงใจของคริสใน Instagram ใน TikTok ใน หลายบริบทของคริสค่ะเขาน่าจะเห็นมาหมดแล้วค่ะเราหลอกเขาไม่ได้หรอกค่ะ
อืม
ค่ะเราเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
กลัวเด็กเอามาแซวไหมในไวรัลที่เราชอบทำ
อยู่แล้วค่ะ
เพราะเวลาเราตอบคำถามเรายังอ่านผิดเลยไง
อยู่แล้วค่ะ
ที่บอกว่าไม่มีผัวแต่เขาไม่ได้ถามว่าเรื่องไม่มีผัวนะเราก็มันเป็นไวรัล
ครับก็คือ ถ้าให้ตอบเรื่องผิวให้ถามอาจารย์หมอค่ะอย่างนี้
เออเออ เป็นไงบ้างพอคนมาแซวเยอะๆเราเขินไหมที่ถามเรื่องผิวแต่เราตอบว่าไม่มีผัว
ขำดีพี่ ขำดีพี่ติมันแบบ คือมันไม่มีใครรู้ไงเพราะว่าอันนั้นมันเป็นไวรัลใช่ปะแต่ว่าก่อนหน้านั้นอ่ะเขาถามคริสเรื่องผู้ชายจริงๆเหมือนเขาปรึกษา
อ่า
ประมาณ3คำถามแล้วพอหนูตอบไปเสร็จปุ๊บหนูก็ตามองไวๆก็เลยนึกว่าถามเรื่องความรักต่อ
เออ
เห็นไหมก็ฟังดูเหมือนฉันแก้ตัวแต่ว่ามันก็ผ่านไปแล้วค่ะ
อืม
แต่ไม่โกรธไม่อะไรเลยค่ะน่ารักดี
เออ
เราโกก็คือโกก็คือโกเราก็โกหกใครไม่ได้อยู่แล้ว
เราสามารถสู้ได้ไหมเพราะเขาต่อปากต่อคำกับเราแบบว่าเก่งมากชาวเน็ต
ก็ไม่เป็นไร ก็จริงแต่จริงๆจริงๆ ทุกคน ให้ความเคารพคริสประมาณหนึ่งนะคะคือหมายความว่าเขาไม่ข้ามเส้นน่ะแต่เขาต่อปากต่อคำเหมือนแบบเหมือนยิ่งเราเล่นเขาก็จะเห็นตัวตนที่สนิทกับเรามากขึ้นน่ะแต่เขาก็จะไม่เสียมารยาทนะคะ
อืม
หรือถ้ามันมีคนหนึ่งที่เสียมารยาทมาหูยพี่เชื่อไหมทั้งไลฟ์อะรุมกันด่าคนนั้นว่าเธอออกไปเหอะแบบตรงนี้ไม่ต้อนรับอย่างเงี้ยเลยโดยที่คริสไม่พูดนะสมมุติเขาพูดอะไรแบบหยาบคายหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ น่ารักเนาะคนในตอตอคริสอะ
อืม
เขามีแต่จะแซวค่ะเพราะเราทำโก๊ะของเราเอง
อ่ะเห็นล่าสุดประกาศเป็นทางการว่าโสดแล้ว
แม่หลายเดือนแล้วค่ะ ก็ตามนั้นค่ะ
ยังไงคะประกาศแบบจริงจังหรือว่าโสด
ไม่ได้ประกาศจริงจังคือก็บอกเฉยๆ ทำไมคะพี่ปุ๋ย
โสดนานหรือยัง
ทำไมคะพี่
โสดนานหรือยัง
สน สักพักนึงแล้วนะคะ
เออ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นทำไม
ทีนี้
ก่อนหน้านี้เห็นแบบสีชมพูชมพูอยู่นะ
คนเราแบบคริสว่ามันโสดบ้างไม่โสดบ้างรสชาติชีวิตพี่
อ่า
เออ
มันก็สนุกดีค่ะคือเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเอ๊ะเราอยู่มาสักพักหนึ่งแบบนี้เราชอบแบบนี้เราไม่ชอบแก้ไขปัญหาได้ไหมถ้าแก้ไขปัญหาไม่ได้เราก็แยกกันดีกว่าไม่เสียเวลาเขาไม่เสียเวลาเราแต่ความสุขที่ได้มาขอบคุณมากเพราะว่าเราก็อยู่ด้วยความยินดีเขาก็อยู่ด้วยความยินดีแล้วเราก็ ถ้ามันไม่มีความสุขแล้วก็แยกแค่นั้นเอง แค่นั้นค่ะ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็เหงาสิคะ
ไม่เหงาเลยค่ะพี่ แน่นมากเพื่อนโสดเยอะเกินค่ะทั้งเช้าทั้งเย็นทั้งกลางวันงงมากค่ะ
อันนี้คือจะบอกว่าเราโสดตามเพื่อน
โสดด้วยความสามารถค่ะ
ยังไงอะขยายความนี้
มันยากนะ
โสดด้วยความสามารถพี่เคยเห็นที่เขาเขียนไหมอะในเนี่ยเขาเขียนว่าแบบว่าโสดด้วยความสามารถคือต้องเป็นอะไรบ้างตอนแรกอ่านเออฉันหมดเลย
เอออาทิเช่นอาทิเช่น
<laughs> เวลาคนเข้ามาก็คือเป็นแบบอ๋อค่ะไม่ว่างค่ะอยากอยู่บ้านเวลาจะไปเที่ยวอยากไปคนเดียวคิดในใจ <laughs> อยากไปคนเดียวแต่ว่าถ้าจะไปด้วย ก็ตามมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ในโซนยังไม่เหงานะแต่เดี๋ยวอีก6 เดือนถ้าเจอกันอีกทีอาจจะบอกว่าตอนนี้เริ่มเหงาแล้วค่ะเป็นไปได้ ค่ะ
ตอนนี้คือปิดไหมคะหรือเปิด
ปิดไหมคะหรือเปิดเปิดตลอดอยู่แล้วค่ะ
ขอให้มา
ก็มาได้ <laughs> เนี่ยโสดด้วยความสามารถมาได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณ